โรงเรียนลองวิทยาแหล่งเรียนรู้ ทั้งน่าดู น่าอยู่ น่าศึกษา เลิศวินัย คุณธรรม ล้ำปัญญา สถานศึกษาปลูกสร้างคุณความดี ดอกพยอม ดอกไม้ สัญลักษณ์ เราทุกคนรู้รักในศักดิ์ศรี ครูนักเรียนยิ้มทักทายด้วยไมตรี ตามวิถีชาวพุทธสู่ความพอเพียง โรงเรียนลองวิทยาตั้งอยู่บนเลขที่ 167 หมู่ 6 ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 37 จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 1,229 คน ครูและบุคลากรจำนวน 90 คน
โรงเรียนลองวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 ภายใต้การนำของ นายอนุรักษ์ วงศ์ชัยพานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนลองวิทยา นายชัชวาล แนวราช รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาวเนตรนภา ใจเฉลียว รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายเสกสิทธิ์ เจริญศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นางดรุณี ช่างเหล็ก ผู้ช่วยผู้อำนวยการหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ
ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาเปรื่องปราด จิตใจสะอาด มารยาทดี มีวินัย คติพจน์ของโรงเรียน อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน คำขวัญของโรงเรียน ปัญญานรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางของคนดี อัตลักษณ์ อ่อนน้อมถ่อมตน สัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นรูปองค์เทพทรงช้าง หัตถ์ขวาทรงถือคบเพลิง หัตถ์ซ้ายทรงถือดอกบัวไว้แนบพระอุระ ตัวช้างยืนบนปุยเมฆรายล้อมด้วยช่อดอกพยอม ภายนอกวงกลม มีคำขวัญของโรงเรียน มีความหมายในตัว เปล่งรัศมีโดยรอบ วิสัยทัศน์ ลองวิทยาสร้างบุคคลแห่งการเรียนรู้ด้วยวินัยและคุณธรรม พันธกิจ 1. พัฒนาคุณภาพการศึกษาตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยโครงการโรงเรียนวิถีพุทธให้เข้มแข็ง มีคุณภาพและยั่งยืน 3. พัฒนาคุณภาพการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ วินัยและคุณธรรมให้เข้มแข็ง มีคุณภาพและยั่งยืน บูรณาการโครงการสวนพฤกษศาสตร์ตามแนวพระราชดำริ 4. พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในให้มีความเข้มแข็ง มีคุณภาพและยั่งยืน 5. บูรณาการแผนพัฒนาการศึกษาหรือแผนกลยุทธ์ของโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เป้าประสงค์ นักเรียนเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ มีวินัยและคุณธรรม โรงเรียนน่าดู สภาพทั่วไป โรงเรียนลองวิทยามีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อผู้เรียนรู้ มีอาคารที่สะอาดสวยงาม ที่มีความพร้อมในการให้บริการ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีรั้วและป้ายโรงเรียนที่สวยงาม จัดระเบียบของถนนทางเดินที่สะดวกในการสัญจร มีการกำหนดป้ายจราจร ป้ายคำขวัญที่มีความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติของต้นไม้และพันไม้นานาชนิด ที่สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นและสวยงามของโรงเรียน โรงเรียนลองวิทยา มีการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เพื่อส่งเสริมด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา อาคารสถานที่ บรรยากาศภายในโรงเรียน มีการส่งเสริมให้นักเรียนจัดทำป้ายนิเทศ ให้ความรู้แก่นักเรียน ผู้มาติดต่อราชการ มีการจัดสวนหย่อม ปลูกไม้ดอก ไม้ประดับ ตกแต่งบริเวณต่างๆที่สวยงาม และใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ด้านอาคารเรียน อาคารประกอบ โรงเรียนลองวิทยา มีอาคารเรียนและอาคารประกอบที่มีความปลอดภัย สะอาด สวยงาม อีกทั้งมีห้องน้ำ ห้องส้วมที่มีความสะอาด ถูกสุขอนามัย บรรยากาศที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่น มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีสนามกีฬาที่ปลอดภัย และเป็นสนามกีฬาที่ใช้เป็นที่ออกกำลังกายแก่คนทั่วไป ด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการจัดบริการโรงงานน้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาด และได้รับรองจากองค์การอาหารและยา ซึ่งมีการจัดน้ำดื่มให้บริการแก่นักเรียนและครูอย่างเพียงพอ นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงโรงอาหารให้น่าอยู่ สะอาด สวยงาม สามารถรองรับการให้บริการแก่นักเรียนและครูอย่างเพียงพอ อีกทั้งยังได้จัดสถานที่และอุปกรณ์บริหารจัดการขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลที่มีระเบียบและถูกสุขลักษณะ ด้านครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนลองวิทยา เป็นโรงเรียนที่มีครู นักเรียน และบุคลากรที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีงาม ยิ้มแย้มแจ่มใส สามารถอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความอบอุ่น ก่อเกิดอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ อ่อนน้อม ถ่อมตน นักเรียนมีกิริยาวาจาเรียบร้อย และแต่งกายสุภาพเรียบร้อย เป็นที่รักของผู้พบเห็น และปฏิบัติตนเป็นคนดี ตามแนวทางของโรงเรียนวิถีพุทธ ซึ่งได้จัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้วิถีพุทธสู่ความพอเพียง ส่งผลให้เกิดคุณลักษณะของนักเรียนที่เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้และมีวินัยคุณธรรม โรงเรียนน่าเรียน ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชา และนำไปสู่การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูสามารถออกแบบการจัดการการเรียนการสอน โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ พัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนที่มีความท้าทายผู้เรียน และสร้างสรรค์บรรยากาศที่สนุกสนานในการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่มีความสุข และสามารถคิดและแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตได้ ตลอดจนครูสามารถใช้วิธีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินไปใช้ในการออกแบบ และพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างสร้างสรรค์ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติอยู่ในระดับสูงกว่าระดับประเทศ ด้านสื่อเทคโนโลยี โรงเรียนส่งเสริมให้ครูได้นำสื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน อบรมพัฒนาบุคลากรในโรงเรียน ให้มีความรู้ในด้านการใช้สื่อและเทคโนโลยี บูรณาการการสอนในรูปแบบออนไลน์และสอนปกติ และจัดอำนวยความสะดวกส่งเสริมให้ครูได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการสอน โดยการติดตั้งโทรทัศน์ทุกห้องเรียน และมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นการส่งเสริมให้ครูได้ผลิตสื่อการสอนที่หลากหลาย และทันสมัยมาบูรณาการร่วมกับแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ส่งผลให้ครูมีผลงานทางวิชาการ และเข้าร่วมเวทีการประกวดผลงานดีเด่น ทั้งระดับภาคและระดับชาติ เป็นแบบอย่างแก่บุคคลทั่วไป ด้านบรรยากาศในห้องเรียน โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการประดับตกแต่ง การจัดป้ายนิเทศให้ความรู้แก่นักเรียน มีข้อความที่ส่งเสริมการเรียนรู้ อีกทั้งครูได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ กิจกรรมที่ส่งเสริมความเคารพรักในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ จิตอาสา และกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชนต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก และมีความรับผิดชอบต่อสังคม โรงเรียนลองวิทยา มีความมุ่งมั่น สร้างสรรค์และพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย สร้างบรรยากาศที่สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สอดคล้องตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยความตั้งใจและสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป